ทางธนาคารกรุงศรีอยุธยาโดยตรงผ่านบัญชีนะครับรวมถึงโหวตให้กับพวกเราสี่คู่แล้วยอดนี่ขึ้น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 อยู่คู่เดียวครับ
ครับ เราคงต้องรู้อยู่แล้วนะว่าเป็นคู่ไหนนะ
แล้วคู่อื่นนะคะพี่บวยคู่อื่นคู่อื่นนะเท่าไหร่คะ
คู่อื่นด้วย
สูสีคู่อื่นไม่น่าเกลียดสูสีตอนนี้เรามาถามว่าความรู้สึกของแต่ละคู่เป็นอย่างไรเริ่มจาก
เดี๋ยวเราถาม YP หนึ่งก่อนดีกว่า
เอาวันที่สองไหม
ถาม YP
ผมรอ
อ๋อรอพี่เป้ยรอพี่เป้ย
ผมรอเป้ยเพราะเป้ยอุจจาระนาน
อ๋อรอเป้ยรอเป้ย
เป็นผู้หญิงที่อุจจาระนานมาก
เขาเข้าไปดมทิชชู่อะไรให้ชื่นใจเขาก่อนให้เวลาเขาหน่อย่
ใช
โอเคโอเค
ใช่
YP สองก่อน
ค่ะ
วันที่สองนะครับ
ว่าไงจ๊ะพ่อให้พ่อพูดก่อนเดี๋ยวแม่ค่อยพูด
อ๋อ
นี่
ความฝันลมๆแรงๆความฝันลมๆแรงๆ
แหมฉันเหนื่อยขอฉันบ้างขอฉันบ้างฉันเหนื่อย
ไม่ก็ต้องบอกว่าประทับใจมากยิ่งได้ไปกับอาตุ๋ยนะครับสนุกสนานมากนะครับ
บ้างอะไรบ้าง
สภาพบรรยากาศเป็นไงน้องนัทที่นู่นครับ
มีทุกลมทุกอารมณ์ อะไรนะครับ
บรรยากาศที่นู่นเป็นอย่างไรครับกันดารไหมครับ
เฮ้ย ก็ค่อนข้างนะครับหลายๆอย่างเขาก็มีอย่างโรงเรียนก็ค่อนข้างแบบผุพังในหลายๆส่วนแล้วอาคารอนุบาลนี่ก็แบบมุ้งลวดขาดอะไรขาดพื้นแบบกระเบื้องแบบพังหมดแล้วอย่างเงี้ยครับ
ที่สำคัญโต๊ะนักเรียนก็ยังไม่มีเด็กๆต้องนั่งอยู่ในท่า
ใช่
เออผมดู
หมอบกราบในการเรียน
อ่า
ผมดูของคู่ของคุณที่
น่าน่าเห็นใจมาก
ที่อาตุ๋ยเนี่ยลงไปนอนแล้วแบบลองเขียนท่าเด็กอะที่เขียนหนังสือกับพื้นอะ
ค่ะ
มันเมื่อยขนาดแค่ลองแค่ห้านาทียังเมื่อยอะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีคุณผู้ชมหลายๆท่านนะคะดูรายการเจาะใจแล้วพี่แกลองลงไปนั่งดูบ้างว่าเป็นยังไงบริจาคชุดใหญ่เลยทีเดียวนะคะเพราะทุกคนแบบว่าต้องลองกับตัวเองถึงจะรู้สึกอะเนาะแล้วเราไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นได้
มีอะไร มีอะไรที่ไปช่วยสร้างบ้างฮะ YP สองเนี่ย
โอ้ยเราก็หลายอย่างเหมือนกันนะครับ
หลายอย่างค่ะเริ่มจากอันที่ YP สอง ยังไม่ได้เดินทางไปนะคะก็มีคุณผู้ชมที่ชมจากรายการเจาะใจไปสร้างห้องน้ำให้ใหม่เพราะว่าเดิมห้องน้ำเนี่ยเป็นรูเนื่องจากสังกะสีมันขึ้นสนิมอะเนาะแล้วก็ห้องน้ำก็ไม่ไม่ไม่น่าใช้อะค่ะเอ่อคุณผู้ชมก็ไปสร้างให้ก่อนเลยแล้วสิ่ง
ใช่ อืม อืม
โอ้
ที่ YP สอง ไปทำนะคะรวมถึงนัดแฟนคลับนะคะไปช่วยแรงงานกันเยอะมากเพราะที่นั่นไม่ค่อยมีผู้ใหญ่นะพี่นัท
อืม
ได้ข่าวว่าขนไปเป็นรถบัส
วันแรก วันแรกเด็กทำ เด็กทำจนเป็นไข้อ่ะมีแต่ฉันกับเด็ก
ขนกันไปเป็นรถบัสใช่ไหมอาตุ๋ย
ครับผม
คนก็ไปเป็นรถบัสรถตู้
กี่คนครับ
หลักร้อยค่ะ
โอ้ทั้งหมดกี่คนน่าจะไม่แน่ใจเหมือนกันนะหกน่าจะหกสิบเจ็ดสิบคนไม่แน่ใจครับ
เยอะจริงๆมีทั้ง
แปดสิบคนขอเสียงมือกับแฟนคลับของน้องนัทนะครับ
เขาบอกว่า
ไปทำอะไรกันบ้างครับแปดสิบคน
เขาบอกว่าได้ข่าวถึงขนาดแบบเปิดสาขาสองได้เลยเหรอฮะ
ใช่ คือไม่ใช่แค่ห้องน้ำนะ สร้างทั้งโรงเรียนนะ โอ้โหสุดยอดจริงๆ
เรียกได้ว่า คือด้วยแรงงานแล้วก็ด้วยหัวใจของทุกๆคนรวมถึงเงินสนับสนุนนะคะที่ได้จากโครงการนี้ด้วยเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ อืม
ครับ
ทำให้แบบโรงเรียนที่เราเห็นแล้วเรารู้สึก รู้สึกสงสารน้องๆแล้วก็รู้สึกเห็นใจแล้วถึงความขาดแต่พอพอหลังจากที่พวกเราไปช่วยกันเรียกว่าเนรมิตเนาะเงินอย่างเดียวไปทำไม่ได้ค่ะต้องรวมกำลังของพวกเราทุกๆคนด้วยแฟนคลับทุกๆคนด้วยได้โรงเรียนนานาชาติขึ้นมานะคะ
ครับ ใช่ครับ
เป็นโรงเรียน International School เลยนะคะ
คือจริงๆแล้วอย่างอย่างที่อาตุ๋ยบอกนะครับมันมีแบบแรงกายอย่างเดียวไม่พอไม่ใช่เฉพาะที่แฟนคลับนัดหรือนัดกับอาตุ๋ยที่ไปช่วยคือนะว่าคือทุกคนมันต้องมีแรงใจแรงทรัพย์ที่เราได้จากทั่วประเทศนะครับสามอย่างนี้มารวมกันมันเลยทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ครับ
ถูก
ความประทับใจที่เกิดขึ้นจากโครงการนี้คืออะไรครับทั้งคู่
โอ้โหฮึกเหิมมาก ฮึกเหิมมากฮึกเหิม
ความประทับใจที่เกิดจากโครงการนี้คืออะไรครับทั้งคู่เลย
เออมันเหมือนสำหรับนัทนะครับคือเราเราทำงานอยู่วงการนี้บางทีเราก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ได้ทำอะไรที่มันรู้สึกเหมือนแบบได้ช่วยสังคมแบบโดยตรงขนาดนี้อะไรเงี้ยครับอืมแล้วคือมันมันสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เราเห็นจริงๆอ่ะภายในพริบตาภายในไม่กี่วันอะไรเงี้ยคุณภาพชีวิตเขาคือน่าจะดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นไปอีกหลายปีเลยอะไรเงี้ยครับในในในการเรียนอะไรเงี้ยถูกไหมครับ
ชัดเจนขนาดนี้
เป็นการช่วยที่ยั่งยืน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ครับไม่ใช่ว่าช่วยเป็นเฉพาะครั้ง
ส่วนอาตุ๋ยเองเนี่ยนะคะแม้ว่าอาเนี่ยหลายๆคนอาจจะดูไม่ออกว่าอาเนี่ยมามาจากบ้านนอกอะนะคะ
ใช่ใช่
คือรูปของอาดูอาจจะแบบมิชิแกนอะไรอย่างเงี้ยแต่มาจากนราธิวาสอะไรอย่างเงี้ยคือขนาดมาจากนราธิวาสยังไม่รู้เลยว่าโรงเรียนที่กันดารอ่ะมันมีจริงๆคือคุณผู้ชมที่ชมรายการเจาะใจก็จะได้เห็นว่าสภาพความเป็นอยู่ของคนที่
ครับ
หักแล้นแค้นที่ห่างไกลนั้นเป็นอย่างไร แล้วก็ได้เห็นถึงความเสียสละความเป็นอยู่ของคุณครูตชดได้มาถ่ายทอดให้สังคมเห็นแค่นี้แหละคุณอารู้สึกว่ามันจะเป็นจุดที่มันจะจุดประกายให้คนหลายๆคนเนี่ยหันไปมองรอบข้างรอบตัวซึ่งไกลออกไปจากบ้านของตัวเองแล้วก็ไปช่วยเหลือกันเอาว่าแค่นี้ก็
อืม ใช่
happy แล้วอะค่ะมีความสุขแล้ว
บางทีชมรายการแล้วรู้สึกว่าเกิดคำถามขึ้นมาในใจว่าตัวเราเองมีศักยภาพในการช่วยคนอื่นได้อย่างไรบ้าง
จริง
บางคนคิดว่าเอ๊ะพอดูรายการแล้วมีญาติผมนะครับพอดูรายการเขาโทรมาหาผมว่าพอดูก็รู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีรู้สึกว่าตัวเองค่อนข้างลำบากก็เลยไม่คิดจะช่วยใครหาหนทางยังไงก็ได้ให้ตัวเองสบายที่สุดดีที่สุดพอชมรายการเจาะใจโดยเฉพาะโครงการกรุงศรี
ฮะ
Love Point ล้านใจให้น้องเรียนก็ต้องบอกว่ารู้สึกว่าเอ้ยจริงๆแล้วเราไม่ได้ลำบากอย่างที่คิดเรามีศักยภาพพอที่จะช่วยคนอื่นได้อีกด้วยซ้ำไป
ครับ
ใช่แล้วบางคนที่บอกว่ารู้สึกว่าเฮ้ยคุณค่าของเราเนี่ยตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีแล้วบางคนเนี่ยอาจจะต้องโดนบีบเรื่องงานหรืออะไรเรื่องต่างๆนานาบางคนอาจจะต้องรู้สึกว่ามีการลดเงินเดือนหรืออาจจะโดนออกจากงานเนี่ยแล้วรู้สึกว่าคุณค่าฉันไม่มีเลยเหรอฉันไม่มีความหมายเลยเหรอแต่มีความหมายสิเมื่อเราไปทำอะไรให้กับคนอื่นๆคุณค่าของเราไม่ได้โดนตีความด้วยคนอื่นๆนะคะมันอยู่ที่ตัวเราจะไปสร้างคุณค่าให้กับตัวเราซึ่งมันทำได้ง่ายๆนะคะ
ครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นนะครับจากคู่ของ
ค่ะ
YP สอง คือพลังศรัทธาของ
ความรักพลังความรัก
แรงดึงดูดจากคนคนเดียวพลังศรัทธาของแฟนคลับของน้องนัทเนี่ยปกติแล้วเราจะเห็นนะว่าแฟนคลับตามนักแสดงหรือว่านักร้องไปตามคอนเสิร์ตต่างๆก็ตามไปกรี๊ดตามไปเชียร์นั่นเป็นความชอบส่วนบุคคลไม่มีใครว่าอะไรแต่ว่าความชอบอันนี้แปลงเป็นประโยชน์เพื่อสังคมด้วยขอเสียงปรบมือให้กับอีกครั้งได้ไหมครับแฟนคลับน้องนัทครับ ผม
ถึงตรงนี้เนี่ยผมผมอยากจะถามนัท
สุดยอด
อยู่บ้านเป็นคุณนายอยู่บ้านเป็นคุณนายไปนู่นไปทาสีว่ะเออชอบตรงนี้แหละ
ด้วยเหมือนกันว่า เอย เอออยากจะถามนัทด้วยเหมือนกันว่าความรู้สึกที่ว่าเอ้ยในเมื่อเราเป็นศูนย์กลางของแฟนๆศูนย์กลางของพลังศรัทธาเนี่ยแต่ว่าไม่ได้มาเพื่อจะเชียร์เราในแง่ของเอ่อการที่เราเป็นศิลปินอย่างเดียวแต่ว่าเรานำไปเพื่อจะทำสิ่งดีๆเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างฮะ
ครับ ครับ แต่มันรู้สึกเหมือนทำให้ความฝันของเรามันมีความหมายกว่าเดิมอะครับมันเหมือนมีมิติเพิ่มขึ้นมาคือความฝันของเราตอนแรกคือแค่มาร้องเพลงแค่เออเอออยากจะสร้างสรรค์เสียงดนตรีอะไรให้ให้กับทุกคนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอมาตรงนี้มันทำให้เรารู้ว่าเราไม่ใช่เป็นเพียงแค่นักร้องแต่เรายังเป็นสิ่งอื่นๆเป็นเหมือนแบบอ่าเป็นเหมือนอิทธิพลอย่างหนึ่งอะที่ที่ทำให้เอ่อคนอื่นพร้อมที่จะทำสิ่งดีๆไปกับเราด้วยแล้วการที่มาอยู่ตรงนี้ในฐานะของไม่ใช่แค่นักร้องเนี่ยทำให้ความฝันที่มันที่มันตอนแรกมันเป็นอะไรเล็กๆอ่ะ มันมันใหญ่โตขึ้นแล้วมัน มันมันเออมันเป็นรูปธรรมแล้วมันมีความหมายกับคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่าเป็นเป็นสิ่งที่ บอกไม่ถูกนะมันมันมันตื้นตันนะครับ
สุดยอดมากครับ
ยอดขอบคุณมากครับ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่น้องนัทกระซิบบอกกับทีมงานก็คือ ความกระอักกระอ่วนใจความรังเกียจความเดียดฉันท์ที่มีให้กับว่าทำไมต้องทำคู่กับอาตุ๋ยด้วย คนอื่นเยอะแยะ แต่ว่าพอพอตอนแรกรู้สึกไม่ดีแต่พอทำปุ๊บนี่แหละคนคุณภาพของสังคมนี่แหละน้องพีคนี่แหละฝาฟิฝาแฝดของน้องพีค
ดิฉันเองค่ะดิฉันเองค่ะ ที่คุณบ๊วยพูดคือดิฉันเองค่ะ
ผู้เป็นเจ้าของคอนเซ็ปต์อายบนแต่ไม่อายล่าง
พูดเพื่ออะไรคะคุณบ๊วยคะ ไปอุดรบ้างดีกว่าค่ะจังหวัดดิฉันเสร็จแล้วนะ
YP สามครับ
ไปไว้